สวัสดีแฟนๆ volleyball ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาติดตาม2สาวไทยเช่นเคยนะครับ นั่นก็คือเพียวอัจฉราพรคงยศ แล้วก็บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับว่าคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลนะครับที่พูดถึง2สาวนี้เป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้ง ด้านให้กำลังใจและก็ด้านลบนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกัน และที่ขาดไม่ได้วันนี้นะครับก็จะพูดถึง FIVB นะครับที่ได้พูดเกี่ยวกับ 2 ผู้เล่นสาวไทยนะครับ อย่างชัชชุอรโมกศรีก็ถือว่ากลายเป็นคนไทยคนที่2นะครับที่ไปเล่นให้กับลีกตุรกีในฤดูกาลนี้นะครับ ต่อจากอัจฉราพรคงยศ แล้วก็เล่นให้กับสโมสร Salyer นะครับ ซึ่งก็ทาง FIVB นะครับก็มีการอวยพรให้ทั้งสองคนนี้โชคดีกับประสบการณ์ที่เล่นในลีกตุรกี แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สำคัญสำหรับอนาคตของวอลเลย์บอลไทยด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการอวยพรที่ดีเลยทีเดียวนะครับจาก FIVB นะครับที่พูดถึงทั้งสองคน มาพูดถึงการลงสนามนะครับ การเล่นให้กับ Salyer ของอัจฉราพรก็ถือว่าเป็นที่ รู้ชัดกันว่าเป็นตัวหลักของทีมอยู่แล้วนะครับ และก็ยังคงทำผลงานให้กับทีมได้อย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นัดที่ 2 ก็จะมีชัชชุอรที่เข้ามาเสริมอย่างที่ได้บอกไปนะครับ สำหรับการลงสนามของชัชชุอรนะครับ ก็เป็นการลงสนามที่แทบจะไม่ได้ซ้อมเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการลงสนามที่ลงไปเพื่อเปลี่ยนเกมเฉยๆนะครับ แล้วก็ทางโค้ชเองก็จะดูว่า น้องมีเล่นได้แค่ไหนนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ผิดหวังนะครับ สามารถทำได้ถึง 2 แต้ม ในตรงนี้นะครับทางชัชชุอรเองก็ได้โพสต์ทาง Instagram นะครับ ก็ได้พูดถึงวันนี้เป็นการซ้อมวันแรกก็คือหลังจากนัดที่ 2 นั่นเองนะครับ ถัดจากนั้นก็เพิ่งได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแบบจริงจังวันแรกนะครับ เพื่อที่จะรอลุ้นลงสนามอีกครั้งหนึ่งในนัดที่ 3 นะครับ ตรงนี้นะครับก็ทำให้เราทราบว่าการที่ชัชชุอรได้ไม่ได้ซ้อมเลยแล้วก็ลงช่วยทีม ก็ทำให้เราทราบแล้วว่าตัวชัชชุอรเองน่าจะมีประสิทธิภาพพอที่จะช่วยทีม Salyer ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลนะครับที่พูดถึงสองสาวไทยของเราทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกันนะครับ สำหรับความคิดเห็นแล้วก็คอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลนะครับก็จะมีหลากหลายมากเลย อย่างที่ชัชชุอรเพิ่งลงไปครั้งแรกนะครับ ก็ได้พูดถึงนักกีฬาไทยที่ไปญี่ปุ่นต้องใช้เวลาปรับจูนตั้งหลายวันนะครับ กว่าจะได้ลงแต่ลีกตุรกีบินไปถึงสนามก็สามารถลงได้เลยนะครับ ก็อันนี้เป็นเซลขำๆนะครับ แล้วก็พูดถึงผู้เล่นหมายเลข9นะครับก็คือผู้เล่นจากเซอร์เบียเล่นได้ดีมาก เพียวก็เหนียวมากนะครับ บุ๋มบิ๋มบินไปถึงก็สามารถที่จะลงสนามได้เลยเยี่ยมมาก ขอให้ซ้อมเยอะๆ แล้วก็ช่วยทีมนะครับ บางคอมเมนต์นะครับก็บอกว่าโค้ชเอาใจแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมากๆ เอาใจน้องบุ๋มบิ๋มลงไปเพื่อให้แฟนๆได้เชียร์นะครับ ความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าทีม Salyer ยังขาดความคล่องตัวมือเซตไม่เข้าใจ ลักษณะลูกที่อัจฉราพรแล้วก็ชัชชุอรชอบ จึงทำให้ดูเหมือนไม่ค่อยเข้ากันนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลนะครับ ความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่า ชอบลักษณะของโค้ชของ Salyer เพราะว่ากล้าคิดกล้าทำสามารถที่จะส่งบุ๋มบิ๋มให้ลงไปให้คุ้นเคยกับสนามนี่แหละคือการ วางแผนที่ดีนะครับ นี่ก็คือความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลนะครับ ในความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าตัวเซตเตอร์นะครับ มีการเซตที่ไม่หลากหลาย ไม่สามารถที่จะยิงบอลแล้วก็ทำ เกมให้มันดูหลากหลายมากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะคุ้นเคยกับสไตล์ของไทยนะครับ พอไปดูสไตล์ของยุโรปก็อาจจะมีความคิดเห็นที่มันขัดแย้งกันนะครับ เทคนิคของทีมไม่ค่อยหลากหลาย อยากให้หัวเสาแล้วก็ตัวเซตมีความหลากหลายมากกว่านี้นะครับ นี่ก็เป็นความคิดเห็นที่แฟนวอลเลย์บอลพูดถึงนะครับ ก็บางคนก็บอกว่าขอบคุณโค้ชไทยนะครับที่ได้ปั้นน้องบุ๋มบิ๋มแล้วก็ให้โอกาสน้องจนทำให้ทุกวันนี้น้องสามารถที่จะเล่นได้ในระดับโลกแล้วนะครับ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ อยากให้เปลี่ยนตัวเซตเตอร์เพื่อที่จะให้ทีมของ Salyer ดีขึ้น แล้วก็ปืนใหญ่ของสองสาวไทยของเราจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าอยากให้ทั้งคู่ได้ลงแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เล่นในสนามนานๆ นะครับ การซ้อมจนเข้าใจจังหวะกันมากขึ้น น่าจะทำให้ชัชชุอรช่วยทีมได้ดีขึ้น และก็จะทำคะแนนให้กับ Salyer และเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดแน่ๆนะครับ นี่ก็เป็นแฟนความคิดเห็นนะครับ ความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าโหสาวไทยไม่น่าเชื่อ เป็นผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพสุดยอดจริงๆนะครับ เป็นความคิดเห็นของต่างชาตินะครับ ความคิดเห็นต่อไปก็บอกว่า ผู้เล่นของไทยแน่นอนอยู่แล้ว พวกเธอมีพลังที่แข็งแกร่ง และก็เป็นผู้ที่มีรอยยิ้มในสนามนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นที่ให้กำลังใจนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถที่จะติดตามสองสาวไทยของเราในนัดที่ 3 ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ลงสนามได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็เป็นผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพของทีมนะครับ ยังไงก็ฝากแฟนวอลเลย์บอลนะครับ ช่วยเชียร์แล้วก็ติดตามกันได้นะครับ โดยเฉพาะนัดที่ 3 ถือว่าเป็นนัดที่เจอศึกใหญ่เหมือนกันนะครับ ในวันเสาร์ที่ 16 นี้เวลา 21 นาฬิกานะครับ ประมาณ 3 ทุ่มบ้านเรา ก็ยังไงก็ฝากเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปเพื่อให้กำลังใจกันได้นะครับ สวัสดีครับ